วงครับอาจารย์ต้อมครับ อ่าแล้วก็ทางด้านของโค้ชบีนะฮะเป็นผู้ตัดสินที่สี่ครับ เอาละครับมาแล้วมาเดี๋ยวนี้แล้วครับเรายิงก่อนเลยครับโอ้โห ลูกนี้ปีนเท้าครับแม่ทางด้านของวัดนาล้อมครับหมายเลขเจ็ดครับน้องดอสครับแม่ มีโอกาสเปิดทักทายเลยนะโอ้โหไม่ควรเจ้าถิ่นเลย โอ้นี่ลูซิตี้นี่อันดับร้อยสิบของประเทศครับ วัดนาล้อมนะอ๋อร้อยสิบเอ็ดฮะโหขีดสูสีแล้วฮะว่าจ่ายตอนไหนวะเนี่ย เออ เห็นทางไอชุดครับครับเขาจัดอันดับกันนะอันดับโลกนะ เรียกว่าดาร์บี้แมตช์เมืองประจวบคีรีขันธ์ได้ครับ ทับสแกนะฮะพบกับทางด้านของหัวหินนะฮะ เอาละครับจับบอลได้สวยเคาะบอลได้ดีครับในจังหวะนี้ครับแม่เราจะได้เห็นกันในโอ้โหเล่นต่อครับ เอาละครับโอ้ตัดบอลได้ครับวันละล้อม โอ้จะแหวกสองครับปล่อยให้เพื่อนได้เล่นครับเอาละครับปีกไปแล้วครับเดี๋ยวจับ แม่โดนสวนแล้วครับทางด้านของซิตี้ครับ นี่ครับดึงบอลครับ โอ้โอ้โหนี่ครับแม่ โอ้น่าสนุกครับนี่ครับฟุตบอลล้วนๆครับ เอาละครับไปที่ริมธงฝั่งขวาครับแหม่เซนเตอร์แบ็กตัวใหญ่ครับเคลียร์บอลมาได้ครับแล้วเคลียร์ไปก่อนครับ โอ้ วัดนาล้อมนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับชุดสีทองกางเกงดำถุงเท้าขาวครับ พบกับทางด้านของวิสตี้ครับบุกจากขวาไปซ้าย อยู่ในชุดเก่งเลยครับเสื้อสีฟ้ากางเกงดำถุงเท้าสีฟ้าครับ เอาละครับซิตี้ครับขึ้นเกมไปทางด้านในกลางครับยังไม่ผ่านของวัดนาล้อมครับ เอาละครับโอ้แล้วครับมา ฝาเสร็จแล้วครับทางด้านของวัดนาล้อมครับ อำเภอทับสแกครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ประจวบครับ หลวงพ่อท่านให้การอุปถัมภ์อยู่นะ ครับ ทางใจฟ้าก็มีหลวงพ่ออลงกตนะฮะพระเดชพระคุณครับ เอาแล้วครับทางด้านขอไปแล้วครับมีความเร็ว speed เก้าไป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  ไปมีแรงพอไหมไปแล้ว ใจร้อนไปนิดนึงครับ หมดแรงซะแล้ว เอาแล้วครับไปอยู่ที่ทางด้านของซิตี้ครับ โอ้ลงบอลนะเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ โอ้ ไวมากครับ สปีดต้นนั้นรู้เลยครับว่าจัดจ้านนะครับแต่ย่านนี้นะ เอาละครับไปดูที่ทางด้านของซิตี้ครับแทงบอลลูกนี้ไม่มีล้ำแน่นอนครับอยู่ที่กลางสนามยังไงครับเอาละครับโอ้ซิตี้ขึ้นไปสี่โอ้ไม่ล้ำด้วยแต่โดนสวนเฉยเอาละครับไปแล้วครับแต่พลิกมาได้สวยยังติดทางด้านของซิตี้อยู่เอาละครับบอลเลยชิงเหลืองกันอยู่ครับแม่บอลได้สู้ครับด้านของนาล้อมครับ โอ้ล้ำเสร็จแล้วครับ อยู่ในระดับที่ล้ำนะก็กลับมาเล่นนะ เอาแล้วซิตี้จะได้ kick in ครับจากฟรีคิกลูกนี้ครับ เอาบอลให้ตรงจุดนะเอาบอลให้ตรงจุดนะ ขอบคุณอาจารย์แจ็คด้วยนะ เอาละครับมา ตีบอล ไปที่ทางด้านของหมายเลขเจ็ดครับทางด้านของ น้องดอสครับมาเสกบอลให้ซิตี้ครับซิตี้ได้บอลแล้วแทงมาที่ทางด้านของน้องแตงนะเอาละครับ แทงมาแล้วยังไงครับซิตี้เอาละครับโอ้โหนิ่งทีเดียวครับหมายเลขสิบห้าครับทางด้านของ น้องเตอร์นะฮะโอ้โหหลุดอย่างนี้โอ้ โอ้จังหวะเด็กๆนะฮะ โอ้แต่จังหวะก้าวก้าวช้าไปนิดนะครับแต่ว่าช่วงเขายาวนะฮะแต่เขาก้าวช้าครับต้องฝึก speed นิดนึงครับกำลังขาแล้วฮะ เอาละครับบอลได้สวยครับแล้วพักออกแม่มันเลยออกมานิดนึง เอาละครับแม่เนี่ยชิงเหลี่ยมได้ดีครับวัดนาล้อม เชกันวอนให้ซิตี้แล้วฮะ โอ้ดึงได้สวยครับทางด้านของวัดนาล้อมเอาแล้วขึ้นขึ้นเกมบุกครับ ผู้สังเกตนะครับวัดนาล้อมนะครับจังหวะแรกนะครับสามารถพลิกขึ้นเกมได้เลยนะฮะนี่ครับดูนะครับ แสดงว่าเป็น แบบฝึกที่เป็นแนวรุกชัดเจนครับทางด้านของนาล้อมนะฮะ ส่วนซิตี้ตอนนี้ก็ ตั้งรับเราส่วนแล้วฮะตอนนี้ก็ นะครับยังคงสมันเกินเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ โอ้ระวังกันด้วยครับระวังด้วยครับเล่นต่อครับ เอาละครับมาอยู่ที่ทางด้านของน้องดอสครับ น้องดอสต้องมี speed นะฮะเอาละครับมุมตรงไปครับมาแล้วสุดเส้นเลยมาครับตรงนี้เอาละครับก่อนที่จะเปิดไปจากบินเรียบยังอยู่ครับเรียบยังอยู่ยังอยู่ แผ่วซะแล้วมา โอ้ ยังไม่ได้ครับเป็นน้องของปันปันแล้วครับ ระบบนั้นคล้ายๆกันนะครับ สี่สี่สองหรือสี่สองสามก็คล้ายๆกันครับ เอาละครับแม่ ทีมงานใจฟ้านะฮะ โอ้ส่งสเกลฮะส่งซิกมานะทางด้านของน้องดอนนะฮะน่าสนใจครับว่า กับน้องบอสครับเบอร์สิบเอ็ดครับโชว์ฟอร์มดีๆแบบนี้นะฮะ โอ้ถ้าเล่นดีมีวินัยนะฮะใจฟ้านะครับแม่ ให้โอกาสแน่นอนครับ ตอนนี้เป็นโอกาสของท่านแล้วนะโชว์ฟอร์มให้ดีครับเล่นให้ดีเล่นให้มีมารยาทครับ เล่นดีมีวินัยครับลุ่งแน่นอนนะฮะ ถูกจับตามองแล้วนะครับน้องดอนนะครับกับทางด้านของ น้องบอสครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ดกับเบอร์เจ็ดครับ ยี่สิบเอ็ดครับน้องบอสครับ เอาเลยครับมาทางด้านของวัดนาล้อม เสียกันรางวัลให้ซิตี้ โอ้นี่ครับสามสิบเอ็ดนี่โรนี่หัวหินแล้วฮะ โอ้ลูกนี้ฟาวครับแม่ขอโทษขอโพยกันครับจับมาจับมือกันสุดยอดครับ เล่นกันต่อครับเล่นด้วยสปิริตครับ เอาละครับวัดนาล้อมครับ หมายเลขสิบครับน้องทันครับ เอาละบอลเกมลุกอย่างนี้เรียบร้อย โก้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  และสู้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  แม่ เบอร์อะไรครับหันหันหน้ายกมือให้ลุงหน่อยฮะห้าห้าแล้วฮะ ห้าห้าน้องเติร์ดนะฮะ โอ้นะฮะ ลูกที่หนึ่งฮะ นับหนึ่งแล้วครับทางด้านของวัดนาล้อมครับ ดูแล้วเป็นบอลเกมลุกแล้วฮะทางด้านของนาล้อมนะฮะ ซิตี้นี่ครบเครื่องครับทั้งลุกทั้งรับฮะ เอาละครับมาอยู่ที่เซนเตอร์แบ็กครับ น้องนัทครับ แกะบอลมาให้ทางด้านของน้องปังปอนครับ น่าเสียกันบอลทันทีครับเมื่อวัดนาล้อมนี่น่าสนใจครับ ซิตี้ไม่ใช่ไม่ดีนะฮะ แต่ดูแล้วกันนี่ครับดูจังหวะการเล่นครับน่าจะรู้ใจกันมาอย่างนี้ครับ นี่ครับบอลเกมลุกแน่นอนครับวัดนาล้อมนะไม่ล้ำด้วยฮะ เอาแล้วครับไปทางริมเส้นท้ายครับดูจังหวะหลอกอย่างนี้ครับแม่บอลฟุตบอลเกมลุกแน่นอนครับ โอ้ถนัดเกมลุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะดูแล้ว โอ้ ถ้าเจอใจฟ้าสนุกแน่ฮะโต้กันมันแน่ครับ โอ้ผู้สาวตัวใจฟ้าจะขึ้นมาเล่นกลางสนามอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะฮะ ทุกทีมจะเจอกันหมดครับวัดนาล้อมนะครับซิตี้นะครับแล้วก็ทางด้านของน้องหอยนะครับ แล้วก็ทางด้านของใจฟ้าครับล้อครับระยะอย่างนี้ครับแล้ววัดครับโอ้ครับ โอ้ทางด้านของผู้รักษาประตูทางด้านของซิตี้ครับน้องป่ายครับยังไม่พลาดนะ โอ้ลูกที่ยิงมันจ่อจริงๆนะฮะ เอาละครับมาแล้วเปิดอย่างนี้แล้วสวนตุ้มเดียวครับโอ้ เสียดายครับแหมไปออกบอลเข้าเท้าเขาพอดีฮะหันหลังให้ลงด้วยครับ ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมฮะโอ้โหรีบปล่อยของนะ โอ้บอกว่าน่าจับตามองปุ๊บปล่อยของทันทีนะฮะ โอ้น้องบอสครับ สองนาทีเท่านั้นนะฮะ ได้เป็นตัวที่สองนะฮะ เอาแล้วครับลูกนี้ออกไปแล้วครับเป็นทางด้านของซิตี้ครับจะได้ทุ่มครับ โอ้ซิตี้ไม่ดันเกมรุกเลยโอ้ โอ้โหใช้ความละเอียดครับยืนแบบข้าวหลามตัดนะทางด้านของซิตี้นะฮะ เอาแล้วครับโอ้ทะลุตัวไปแล้วครับ โอ้หน่วยก้านดีครับทางด้านของวัดนาล้อมครับศูนย์หน้าเขานะ โอ้โหทางขวาก็มีน้องดอนนะฮะ นี่ครับ playmaker ครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ น้องบอส เอาละครับซิตี้ต้องแกะให้ได้ครับเรามีจุดเด่นอยู่แล้วครับเรื่องเกมรับก็ลุกนะฮะ เอาละครับวัดนาล้อมขึ้นเกมไปเส้นซ้ายครับอยู่ที่น้องบอสครับโอ้โหดูครับแม่สองจังหวะแปดหายเลยครับ โอ้ต้องสไลด์ฮะเอาไม่อยู่ฮะ เอาแล้วครับผ่านไปได้ครับมาแล้วยังไงครับ โอ้ ฟาวครับขอโทษขอโพยครับนี่ครับ สุดยอดครับเตะหยับกลับสวยแล้วฮะ เอาละครับสุมานั้นยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นนะฮะยังเป็นสิบเอ็ดตัวแรกที่ลงสู่สนาม ในครึ่งเวลาแรกครับ ครึ่งละยี่สิบห้านาทีนะครับเป็นฟรีคิกครับลูกนี้ โอ้มีกำแพงด้วยครับทางซิตี้ฮะ ครับเราสัญญาณจากพุทธศิลป์ครับ นี่ครับผู้สองตัวยังไงครับโอ้โห ยังอยู่ครับแต่ไม่ได้ครับยังคงเอาแล้วครับซิตี้จะโต้แล้วโต้ได้หรือไม่ได้ โอ้โอ้ฟาวครับฟาวครับเขาด้านหลังนะครับด้านล้อมถอยได้เลยนะครับขอโทษขอโพยเพื่อนแล้วก็ถอยได้เลยนะฮะ รายละเอียดในเกมรับครับซิตี้จะโต้แล้วนะฮะผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วนะครับโต้แล้วนะฮะเอาแล้วครับไม่แม่นพอครับไปอยู่ที่ทางด้านของวัดนาล้อมครับมา แล้วลูกนี้ครับน้องเนสส่งให้เพื่อนแล้วยังไงครับ ยังไม่ได้ครับลูกนี้น้องฮีโร่ครับ โอ้ฮีโร่นั้นรูปร่างดีครับขายาวนะครับ ทางซ้ายมีฮีโร่ครับทางขวามีทางด้านของน้องดอสครับ เอาแล้วครับนี่แล้วลูกเอาแล้วครับแหมหลอกจังหวะสองครับต้องแม่นครับต้องโต้มีประสิทธิภาพครับ เอาแล้วครับหลุดแล้วแตะแหมไม่ผ่านเซนเตอร์แบ็คครับ โอ้โหแทงได้สวยครับน้องบอสครับ ไปอยู่ที่น้องดอสโอ้อย่าใช้มือครับระวังครับ เอาละครับนี่ครับดูการหลอกครับแม่เข้าตาฮะพลิกกลับเฉย โอ้บอลอยู่กับเท้าแล้วน่ากลัวครับเด็กคนนี้ครับ โอ้เหมือนรู้จักกับลูกบอลเป็นอย่างดีครับเอาตัวรอดไปได้ครับแล้วเล่นต้นต่อครับแม่แล้วฟาวครับ โอ้เสกกันของบอลครับว่าเป็นฟาวนะฮะ การเปลี่ยนตัวต้องเปลี่ยนจากกลางสนามนะครับมาแจ้งด้วยนะฮะ อยู่ในสนามก่อนลูกยังไม่ได้แจ้งนะฮะ เอาละครับน้องปันจะเข้าครับ เอาละครับเอาละครับหลุดไปได้แล้วเราร้อนครับแล้วแหวกมาได้สองเอาละครับล่วงเป็นมะม่วงแล้วเล่นต่อไปครับ เอาให้แล้วแล้ว ไม่เป็นไรครับรายละเอียดในเกมรับครับทางด้านของซิตี้ครับ ยี่สิบเก้าจะเข้าแทนสามสิบเจ็ดครับ สองคนครับ ยี่สิบเก้าจะแทนยี่สิบเจ็ดครับเปลี่ยนตัวครับ ทางด้านของหมายเลขสิบเอ็ดเข้าครับ หมายเลขเก้าออกครับ เป็นทางด้านของบิ๊กบอสครับ จากน้องปันนะฮะ เอาแล้วครับโค้งๆอย่างนี้ครับแล้วดาล้อมจะเก็บได้หรือเปล่าครับเรียบร้อยโอ้โหแถวสองไปยืนทำไมสี่คนครับ ดีนะไม่แย่งกันยิงนะโอ้ โอ้สดชื่นน่าดูครับทางด้านของวัดนาล้อมนะ หมายเลขอะไรครับแจ๊คครับ สิบสี่นะขอบคุณครับแจ๊คครับ น้องเนสครับ เอาแล้วครับหมายเลขสิบเอ็ดครับทางด้านซิตี้เอาแล้วครับขึ้นเกมไปเลยริมขวาครับเอาแล้วครับชุดนี้ทางด้านของซิตี้ครับน่าสนใจครับเอาแล้วครับลูกนี้คอสมาแล้วแม่นี่ครับได้ โอ้ตั้งนานครับยังไม่เห็นผู้รักษาประตูของนานล้อมเลยนะครับเพิ่งเห็นครั้งนี้นะครับ เอาแล้วครับซิตี้เอาจริงแล้วนะฮะโดนไปสามเมตรครับกระตุกหมุนเสือแล้วนะฮะเอาแล้วครับไปแล้วโค้งโอ้โหเลยครับใช้หลังพักไปแล้วครับซิตี้เก็บบอลได้สีกระบอลให้ทางด้านเอาแล้วครับซิตี้นี่ครับต้องเล่นอย่างนี้ครับซิตี้ครับ วันนี้มีหัวหินสองทีมนะ โอ้โหแม่ครับไปไปพับแม่ไม่ผ่านขาครับไม่รอดขาผู้ประตูครับ ถือว่าไปได้ดีครับสปีดต้นดีฮะ อ่าครับได้ส่วนแล้วฮะทางด้านของซิตี้ครับ เอาโดนแย่งกลับไปเลยอีกแล้วครับเนี่ยครับสำคัญคือการแย่งบอลกลับมาอยู่ในการลงบอลครับน้องบอสสีดานเธอไปหนึ่งทีแล้วมีเพื่อนมารับบอลไหมเอาแล้วครับมาอยู่ที่ทางด้านของ หมายเลขแปดครับทางด้านของน้อง X ครับ โอ้เล่นกับน้องบอสที่สองคนครับ X Boss X Boss เอาแล้วครับไปอยู่ที่หกสิบหกครับทางด้านของน้องกายครับโอ้สกัดออกมาได้ครับน้องปันครับซิตี้ยังคงอยู่ในแดนตัวเองสิบเอ็ดคนแล้วครับ โอ้บอลเกมลุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เรียบร้อยแม่ปัดไม่ออกครับทางด้านของผู้รักษาประตูของซิตี้ครับแม่ไม่เป็นไรครับเล่นกันต่อไปครับทางด้านของน้องบ่าวครับ น้องป่านนะฮะ โอ้ เบอร์อะไรครับจันแจ๊คครับ ห้าห้าครับขอบคุณครับ สี่ประตูต่อศูนย์นะฮะ น้องเติร์สครับยิงไปสองประตูครับวันนี้ครับทางด้านของวัดนาล้อมครับ เอาละครับทางด้านของซิตี้จะได้บอลครับขึ้นที่ปังปอนปังปอนแตะบอลอ้อมครับแล้วนี่ครับต้องละเอียดครับจ่ายบอลให้แม่นนะฮะให้เพื่อนเล่นได้แล้ว tap in แม่ลูกนี้ โอ้สู้จริงครับเบอร์แปดเล็กกว่าเยอะครับออนแล้วครับดูกันแย่ครับแม่ ขยันซะด้วยฮะ เอาละครับไปอยู่ทางด้านของน้องกันครับ น้องสน โอ้ลูกนี้ไม่ล้ำด้วยนะฮะอาจารย์ต้นบอกเล่นต่อไป แล้วขอครับน้องดอนโอ้โหบิ๊กมาครับโค้งโค้งเรียบ ยังอยู่ เอาละครับทางด้านของน้องปานครับยังทำหน้าที่ได้ดีครับ โอ้เซนเตอร์แบ็กครับเล่นง่ายแล้วครับอ๋อบอลยังไม่พ้น หาครับสู้แดนกลางครับพักได้หรือเปล่าครับน้อง โอ้แบ็กบอสครับบิ๊กบอส โอ้มีสิบเอ็ดสองตัวนะครับปังปอนกับบิ๊กบอสนะฮะ ครับ จัดฮอร์โมน ได้ โอ้ไปแล้วครับทางด้านของซิตี้ครับแม่มีเถียงครับเถียงหรือเปล่าครับต้องได้หนึ่งประตูครับ จะเป็นผลดีกับในครึ่งหลังครับทางด้านของซิตี้นะฮะอยู่ที่ทางด้านของน้องปังปอนครับ ปังปอนกับบิ๊กบอสนั้นสิบเอ็ดเหมือนกันแล้วฮะเอาละครับน้องปันมารออยู่ที่ริมเส้นซ้ายยังไงครับระหว่างลึกๆไป แล้วสกิดบอลได้หรือไม่ได้ โอ้ยได้สวยครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วให้เลยไม่ได้ได้ไม่ได้ ยังช้าอยู่โอ้โหลูกนี้ครับยังไม่ล้ำครับแต่ว่ายังอยู่ในการลงบอลของฟาวเสียแล้ว โอ้ได้เปรียบด้วยอ่ะอ่านิดเดียวครับ โอ้ เอาละครับฟรีคิกลูกนี้ครับทางด้านของซิตี้ครับ เอาละครับงานเข้าแล้วครับทางด้านของน้อง ผู้รักษาประตูนะครับ วัดนาล้อมนะ เอาละครับแหมปั่นฟรีคิกครับเข้ากรอบด้วยโอ้โหครับแม่บอลหลังข้ามคานครับ โอ้นิดเดียวครับ ขอบอลด้วยนะขอบอลด้วยขอบอลด้วยครับสตาฟทางด้านของวัดตะลอมก็อยู่ใกล้ๆครับออกบอลให้หน่อยครับ ครับออกบอลให้จัดแจ้งนะครับขอบคุณครับ แม่เกือบได้ครับทางด้านของฮิสตี้นะ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวครับอาจารย์ครับเบอร์สามสิบแปดเข้าครับเบอร์เจ็ดออกครับวัดนาล้อมครับ เอาละครับพักน้องดอสแล้วนะ เปลี่ยนเป็นเบอร์นะครับ สามสิบแปดนะฮะ โอ้โหเลยฮะอยู่เป็นด้วยนะฮะขอไอติมอีกแท่งหนึ่งครับอาจารย์ โอ้แท่งนี้ไม่หมดเลยนะ อาจารย์บีซื้อไม่ปองไหมฮะ ลูกปิงปองห้าร้อยฮะไม้ปิงปองพันห้า ในนี้มืดจังเลยนะฮะ โอ้เจอบาปหลวง เอ็งอีกแล้ว วันนี้จะเอาอะไรมาขายอ่ะ เอาละครับมาอยู่ที่ซิตี้เอาละครับขึ้นเกมนะต้องได้สักหนึ่งตรงนะ เอาละครับลูกแรกเปิดสักราชครับ โอ้นาล้อมนี่ขยันนี่ครับแม่สองสามแทงไป ยังไม่ผ่านเซนเตอร์แบ็คครับ ต้องเล่นให้ชัวร์ครับกลับไปที่ทางด้านของเซนเตอร์แบ็คครับ กลับไปที่ผู้รักษาประตูครับทางด้านของ น้องป่านครับ เอาละครับอยู่ที่เซนเตอร์แบ็กครับฝั่งขวาครับ ไปแล้วครับทางด้านริมเส้นครับโอ้แทงไปเพื่อนได้สวยครับมันจะอยู่ที่ทางด้านของ เอาแล้วครับริมเส้นทางด้านขวาครับไปแล้วครับอยู่ที่น้องอาร์มเอ้าหัวล่วงแล้วฮะน้องอาร์ม ลุกขึ้นมาแล้วครับ เอาแล้วครับอยู่ที่น้องอาร์มครับโดนสไลด์ครับยังอยู่ในการบอลของซิตี้ครับแล้วจะต่อยเอาแล้วครับพี่กันได้สวยครับ อ่าครับเอาตัวได้ดีครับ โอ้โหลูกนี้ผิดเหลี่ยมครับเหมือนหลอกครับแล้วแหวกเข้าไปสองครับแล้วใช้ชิงครับ มา ยังอยู่ที่การบอลของวัดนาล้อมเอาแล้วครับสองต่อสองยังไงครับ เอาแล้วครับวัดนาล้อมแล้วเก่งในเกมลุกซะด้วยครับแหมยังติดเซนเตอร์แบ็คครับเล่นที่บอลครับลุกขึ้นมาครับเอาแล้วครับอยู่ที่ทางด้านของซิตี้ครับแทงบอลไปผ่านแล้วพับพับพับส่งไปที่ลงได้ไม่ได้ไปแล้วครับมาโอ้ยังผ่านไม่ผ่านแล้วครับโอ้เจ็บครับ เอาเล่นกันต่อครับเล่นกันต่อนะฮะ โอ้เอาแล้วครับลุกมาได้แล้วเล่นกันต่อครับ แทงบอลมาให้เอาแล้วครับไฟนะครับสีดาเธอไปหนึ่งแล้วเพื่อนวิ่งแล้วยังครับใช้ยังไงครับมา ฝ่า ใช้มือนะฮะระวังกันด้วยนะ โอ้ขอจองเสื้อฮะขอแลกเสื้อด้วยฮะสวัสดีครับโอ้โหเนี่ยโอ้ขอไอติมอีกอันนะฮะ วันนี้ยังไม่กินอะไรเลยฮะ ขาปากเลย โอ้ มีไหมบองไหม ในนี้มืดจังเลยนะฮะ <laughs> เอาแล้วครับมาแล้วครับทางด้านของนาล้อมครับตีเลียดมาครับไม่แม่นแล้วครับทางด้านของซิตี้ได้บอลครับ โอ้ขยันจริงๆครับนี่ครับหมายเลขแปดครับทางด้านของวัดนาล้อมครับ โอ้น้องเอ็กซ์ครับตัวเล็กจริงครับแต่ขยันจริงครับ โอ้นี่ครับเล่นเลยครับปลอดภัยเลยครับทางด้านของซิตี้ครับเวลาเหลือไม่มากแล้วครับทางด้านของในครึ่งเวลาแรกครับในคู่ที่สองครับ เอาแล้วครับแตะบอลได้แล้วนี่ครับน้องเอ็กซ์ครับ เอาละครับออกหลังไปครับตั้งเตะที่ประตูครับ โอ้วันนี้ครับแม่ สี่ตรงครับ น่าสนใจครับซิตี้เจอหนองหอยน่าสนใจเลยฮะ เอาละครับวางขึ้นมาครับโอ้นี่ครับน้องเอ็กซ์อีกแล้วครับ แล้วยังไงครับลองยิงดูครับลูกนี้ เอาละครับลูกยังไม่แรงพอที่ ผู้รักษาประตูจะทำงานยากครับ บอลมาอยู่ที่ทางด้านห้าสิบห้าครับทางด้านของ น้องเติร์ส เอาละครับแบกได้แล้วแต่เพื่อนครับ โอ้โหลองยิงครับมา โอ้จอมขยันครับเป็นลูกยิงไกลด้วยครับทางด้านของน้องเอ็กซ์ครับ โอ้โหนี่ เป็นฟุตบอลสายเกมลุกครับ โอ้โหนี่ครับสับหล่อครับ เอาต่อครับเอาต่อครับอย่าท้ออย่าไปท้ออย่าไปถอยครับ โอ้อย่าไปท้ออย่าไปแท้ครับถ้าท้อแท้ครับมาจากเมืองจีนนะฮะเอาละครับจบเวลาครึ่งของแรกครับ เอาละครับแม่